มื้อนี้พร้อมนะทั่วมื้อนี้ <coughs> จะมาทอดเขาครับใส่ไข่ เนี่ยตีไข่ครับ บรรยากาศฝนตกครับมื้อนี้ไม่ได้ออกไปเฮ็ดทางใด ต้องได้เฮ็ดอยู่เพื่อนครับมื้อนี้ เดี๋ยวเขาต้องเฮ็ดในเฮือนครับ จะกินง่ายๆครับ ที่เขาเฮ็ดไว้แบนๆจังซี่ครับแปลงๆจังซี่ ไปกินยามหนาวครับให้กินจังซี่แหละ ไม่กินครับกินทอดลูกชิ้นครับทอด ให้กินง่ายๆครับ ชิมก่อน เป็นเสียว <coughs> เดี๋ยวการครับ เดี๋ยวตั้งไฟไว้ ครับจุดใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่น้ำมันลงไปสีอะไรนะครับ เสียงปอกแดงแรกคือฝนตกนะครับ ฝนตก เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดครับ แป๊บนึง ธรรมดาแล้วไม่เห็นหน้านานทั่วแต่เบิ่งตอนชิมครับ เพราะว่ามัน มีคนถือกล่องให้ น้องแอร์กับบริยอนแล้ว เดี๋ยวตีไข่ โอ้ทันได้ทีทันได้ที ต้องแค่ไฟร้อนครับ จะลงแบบนี้นะครับ คลุกๆให้มันเข้ากัน ใส่ลงทอดครับเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ โทษนะครับที่ใส่มือ จังเป็นพริกจริงๆครับ ในการ โอ้โห นะเรื่องอารามครับ ยามร้อนเฮ็ดกินได้ครับยามหนาวเฮ็ดกินได้ <coughs> บรรยากาศข้างนอกฝนตกครับเดี๋ยวนี้
โอ้หนาว ซื้ออยู่ให้ลูกชิ้นอ่ะ
ซื้อรถ
เอาก็ได้เอาคนตกให้ไปได้
ว่าขี่รถด้วยไปย่างเอามันก็ไปบ่ได้แล้วเนาะ
ไม่มันหนาวไปนะ ไม่เห็นพูดเลย หัวหัวสา
ถูกแล้วครับ โอ้โห
ถ้าคุยนะเสียแค่หอม
เด้งใส่กล่องแล้ว
หอมห่วย หอมไข่อ่ะป้าก็เห็นหลายแท้กินแบบ
จะพักไว้ครับ มันจะใหม่แล้วเนี่ยเนาะ
พรพรพรมันสีดำมันแล้ว
ไฟแห้งหมดเลย
เตาแก๊สมันลดบ่ได้อ่ะ เป็นหาอหย่าง
ครับ จากนั้นก็ห่อนอยู่แล้ว แบบ เปิดไฟไปก่อนนะครับ
หนาวหนาว
จุ่มไปก่อน
กินแบบฝรั่งมามัน
แบบฝรั่งยัง หน้าตาเด็กนี่แหละ ยังแบบฝรั่ง โอ้เฮียใส่ของซะเนาะ นี่ครับ
เอาเอามาหยังน้องอยู่กับไผ หยังอะขอไข่เอาไปบ้าง
จ้าเอ้ย
ทอดเขาใส่ไข่
เอ้ยนี่นะครับ อะไรครับที่ว่าเห็น มือบังครับท่าน
เขาเอิญหยัง
ทอดเขาใส่ไข่เท่านั้นแล้ว มาเอ็นเนี่ยเนาะ
เขาจี้ เขาจี้แบบ รวบรัดตัดตอนคืออย่างกับคุณร้องมันบอก
เออฟุตล่องนะ
น้ำจิ้มเอาวะ
เอาเอามา เสื้อมาแล้วหัวหัวละพามเพิ่นหัวละพาน เอากี่กลับเนี่ย หัวละพาหรือหัวละพาแหละซื้อมาโดด หันไฟมันแห้งครับน้ำมันสิไหม้ ผมเลยผ่อนไฟลง นี่น้ำสุกจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะน่ากินครับ ไฟไฟรายการครับ เอาครับทอดไข่อยู่หนังเวียนรายการนะครับนี่ เล็กน้อยกินดีครับ พื้นที่มองเห็นน้ำกินอาจสิมองเก่าเด้อครับ แต่ว่าแนวกินกับว่าซ้ำเนาะครับเนาะ อดสาเบิ้งนะครับอดสาเบิ้งนานทั่วครับ ต่อไปก็สิเฮ็ดดีๆครับสิอัปเกรดเจ้าของขึ้นเรื่อยๆครับสิบ่ลายตายอีกแล้ว ธรรมดากล้องอย่างนี้มันยังบ่สวยซื่อครับอย่างนี้ โอ้ มันสูงง่ายมันปีนไปปีนมาเอาไว้โอ้ นาทีวะ จะไปปีนเห็นยัง อยู่ผู้เดียวมันก็ได้ นี่ครับเป็นอันสุดท้ายแล้ว เพราะว่าไข่มันเหลือครับผมเลยเทลงทีเดียวเลย เลยเป็นสี่ เลยเป็นเส้นนี้นะครับ มาเทออกครับ นี่ครับมันจะเป็นเสียบ จากนั้นทอดสิ ทอดอันต่อเลย ใส่มันอีกครับ ทอดลูกชิ้นครับมาเลย นี่ครับจะทอดลูกชิ้น กลับไปน้ำครับ โอ้มันเป็นยังไง บาดหอนละ แม่งทอดสองเสีย ยังไงเลย เสร็จแล้ว ถ้าเขาเอินลูกชิ้นยังหรอก เขากินเป็นแต่แสบไปสิ น้องแอว่าละลายในปากเลยเปล่าวะ แม่รู้นี่น้องแอสิตัวพ่อ พอแล้วเนาะ โอ้เป็นใหม่ ใหม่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  ไม่กินดีเนาะ โอ้เหลืองพอดีครับ เหลืองพอดี ลงไป ลงไปลงไปไป เออ การลดอาหารมานี่ ไม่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  โอ้ ไม่เนาะ โอ้ไม่เร็วบัด โอ้ มันบ่เหลือได้ทานตอนนี้ ครับให้พ่อกันมองชิมครับบัดนี้ นี่ครับอาหารสี่อย่างโอ้อาหารสองอย่างหนึ่งสองครับ มีน้ำจิ้มพร้อม น้ำจิ้มพร้อมครับ พอกันครับ มาชิม นี่ครับเสร็จแล้วครับ <coughs> เนี่ยมานั่งนี่ก็ได้
แม่บอนางโตะอะ
พี่เวียนั่งอยู่ มามาเปาะ พวกนั้นแก้เรา
เข้าไม่ได้
ไม่ไปดีกว่า
โอ้ย
ฮะ ยังก่อน ไม่ไปแล้ว เดี๋ยวแกะ เดี๋ยวกูถ่ายคลิปก่อน
อันนี้แบบติดกัน อันนี้แบบว่าติดกัน
โอ้ยกดป้อนเข้ามาป่ะ ได้ อืมจ้าฮะ
พ่อไอ้ใส่สองชั้น
อืม เบิ่งอ่ะนี่ อืม
เห็นคนให้ ต่างสูงหด
ก็ลดลงตัวจะไปไกลมันไม่เห็น ไม่เห็นไปไกล เห็นอยู่อ่ะ ไงต้องกินอยู่อ่ะ ฮะ
อืม
อืม
เออแล้วสิเฮ็ดจังได บ่กินแม่นบ่ มาค่ะลงมา โอ้ต่ำมวยต่ำคน
ไปกินต่อ ไปปะ ก็หัวหอมครับ
มา โอ้ยหมู เอ้า
หมูหน่อย
เอาไป อืมตัวไม่นั่งกินไปนะ
เนี่ย
ไม่นั่งกินไหม
ไม่เอาอัน นั้นมาให้เนี่ย
อ๋อ
เอาหนึ่งเนาะ
ไอ้เก่งด้วย
อืม
เอาละ
มาเถอะ
เอาออกแกน อะตุย
แซ่บด้วยนี่
ตุยลุยตุยลุยตุย
มาทอดมาขึ้นมา เนี่ย อืมไม่ใส่เลย เวลาพอหม
อืมแต่มันเป็นลูกชิ้นทอด
อืม ฝนตกหนาวเย็นจ่อยเขา
ใช่สองสันเลย
อืม
เอ๊ะใช่ชุดสองสัน
อืมใช่ยังไง
เพราะว่ามันรวมกัน
อืม แล้วไม่กลับบ้านอยู่
เนอะ
ไม่กลับบ้านหรอ
มี มี
ขอกี้ก็จิ้มอันนี้ได้ครับจิ้มน้ำจิ้ม
มันไม่ได้เขากี้
อืม
มันบ่คือเขากี้มันบ่ได้ปิ้งเอา
อืมข้าวทอดไข่
เออ
โอ้ย
อันนี้มันบ่สุกกว่าเนี่ย
จุ๊บอืมอืม
เออ อืมนึกว่าบ่สุก อันมันอันนี้แซ่บกว่า เอาอันนี้หน่อยจะกินมา
น้ำแข็งมันจะ <coughs> แซ่บ
อิหยัง
เขานะนี่ เขาที่มันเรือ แข็งแข็ง อืมแซ่บ
บ่เห็นแต่แหวเลยเขาแข็ง มันก็ตีแถวจ้ะ
โอ้ก็มามาทอด
บอก
กินกับโหระพาครับ กับฮอทดอก
<laughs> ลูกชิ้นจอย
ก็
สรุปคือฮอทดอกลูกชิ้น เออดีกินซะ
ต้องฮอตหนัก
ผักหอมกินบ่เป็น
อืม เขากินข้าวปลาก็
กินเขาค่ะ
อืม
อันนี้ที่แซ่บเลย กินเป็นมื้อกลาง
เอาน้ำโค้งมาเติมมั้ง
ก็กี่
อืมครับ
ก็กี่พ่อพาแอบกินงู หลงงู อืม พ่อพาแอบ
เอาได้ไหม
แม่เบิ้งหมา เบิ้งหมาหน่อย เอาโป๊ะแปะหน้าเขา
ตุยตุยตุย
ตุ้ยดังเจ้าของ
อืม
ข้างในคือเขาว่าถือกับไข่เลย
ไปให้มาถือหรอก
<laughs>
ไอ้ฝีมือมาเลย แค่มูไม่ถือหรอก
พี่แกงเอิ้นเจียว เอิ้นหมา
พอเอาเล่น มันครบอ่ะ
โคมาเลย
พอเรามากันใหม่ๆนะแอร์
อืม แต่มันไม่บ่แซ่บ ปกติจะชอบกินแต่ตอนนี้เบียร์ กินแล้วรู้สึกไม่ชอบเลย แต่กินกินดีอะ ซื้อน้ำปั่นมา ใส่ใส่ตู้เย็นวัดเลย
บ่
เกลี้ยงเลย แม่ก็แย่งแต่น้ำปั่นให้กินด้วย
อืม
มันคืออาดุลแท้มันจะลงได้บ่นะ
ใช่
ยี่สิบเอ็ด
มันเป็นยัง แล้วกินก่อนนี้ก่อน
พ่อจ๋าแกบอกออก
โอ้เรื่องมันเดียว
บ่มีมารยาท
ครับ
โอ้ยเพิ่นนี่ก็ดี บ่มีมารยาทในการกินข้าว
อืม
กินคำนี้อิ่มเลย
เอาแกงกินอย่างเอาแกงอ่ะฮะ
อิ่ม
พี่มาพร้อมไหมครับ
อืม
กลับมาผมตัว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
บ๊ายบาย
อิ่มแล้ว
อืม ขอหน้าทัวร์ไหมครับคลิปหน้า
บ๊ายบาย.